ประวัติความเป็นมาของตุ๊กตาแอนนาเบล มีทั้งความน่าหลงใหลและน่าขนลุก ตุ๊กตาแอนนาเบลตัวจริงคือตุ๊กตารักเกดี้แอน ซึ่งเริ่มมีชื่อเสียงจากผลงานของนักสืบปราบผี เอ็ดและรอเรน เรื่องราวของแอนนาเบลเริ่มต้นในช่วงต้นทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ เมื่อนักศึกษาพยาบาลสาวได้รับตุ๊กตาตัวนี้เป็นของขวัญจากแม่ของเธอ เธอไม่รู้เลยว่าตุ๊กตาที่ดูไร้เดียงสาตัวนี้ มันจะนำพาเหตุการณ์ที่น่าสะพรึงกลัวมาในไม่ช้า หลังจากนั้นตุ๊กตาเริ่มมีพฤติกรรมแปลกประหลาด เช่นเคลื่อนไหวได้ด้วยตัวเองและทิ้งข้อความที่เป็นความลับ ด้วยความกลัวความปลอดภัย เธอและเพื่อนร่วมห้องของเธอ จึงขอความช่วยเหลือจากนักสืบเรื่องอาถรรพ์ เอ็ดและลอเรน ครอบครัววอเรน ซึ่งมีชื่อเสียงจากผลงานด้านปีศาจวิทยา สรุปว่าตุ๊กตาถูกครอบงำโดยสิ่งชั่วร้าย พวกเขาเชื่อว่าวิญญาณติดอยู่กับตุ๊กตาโดยใช้มันเป็นภาชนะเพื่อควบคุมสิ่งรอบตัว เพื่อป้องกันอันตรายที่อาจเกิดขึ้น พวกวอเรนจึงได้นำตุ๊กตาตัวนี้ไปไว้ในพิพิธภัณฑ์ไสยศาสตร์ของพวกเขา ซึ่งยังคงอยู่มาจนถึงทุกวันนี้ สำหรับผู้มาเยี่ยมเยือนพวกเขาจะได้รับคำเตือน ให้เข้าใกล้ด้วยความระมัดระวัง ดังที่กล่าวกันว่าแอนนาเบลยังคงมีพฤติกรรมอันมุ่งร้าย ในช่วงหลายปีที่ผ่านมา มีพยานหลายคน รายงานเหตุการณ์ประหลาดเมื่ออยู่ต่อหน้าแอนนาเบล ตั้งแต่เสียงที่อธิบายไม่ได้ ไปจนถึงการโจมตีทางกายภาพ บางคนเชื่อว่าการปรากฏตัวของตุ๊กตาเป็นลางสังหรณ์ของโชคร้าย ในขณะที่บางคนมองว่าเป็นเพียงความเชื่อทางไสยศาสตร์ ดังนั้นตำนานของแอนนาเบล จึงยังคงดึงดูดและสร้างความหวาดกลัวให้กับผู้ที่กล้าสำรวจดินแดนแห่งอาถรรพ์ ไม่ว่าคุณจะเชื่อเรื่องต้นกำเนิดเหนือธรรมชาติหรือไม่ก็ตาม สิ่งหนึ่งที่แน่นอนก็คือ เรื่องราวของแอนนาเบลจะหลอกหลอนจินตนาการไปอีกหลายปี